โครงการอย.น้อยภูมิใจเสนอสุดยอดอย.น้อยมุ่งมั่นสานสายใยร่วมใจอย่างยั่งยืน ท่ามกลางอันตรายที่อาจเกิดจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆรอบตัวเราทั้งอาหารยาเครื่องสำอางวัตถุเสพติด วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน และเครื่องมือแพทย์ แต่พวกเราในโรงเรียนก็มั่นใจว่าเราจะได้รับการคุ้มครองจากเหล่าผู้พิทักษ์ที่เสียสละตนเองเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคของพวกเรา และพวกเขาเหล่านั้นก็คือกองทัพอย.น้อยของเรานี่เอง ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีที่เหล่าอย.น้อยออกปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคของตนเอง เพื่อนักเรียนโรงเรียนครอบครัวและชุมชนอย่างเข้มแข็งซึ่งในแต่ละปีก็จะมีสุดยอดอย.น้อยผู้มีความโดดเด่นในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างแก่น้องๆรุ่นหลังของโรงเรียนรวมไปถึงเพื่อนๆในโรงเรียนอื่นๆต่อไป เหล่าจอมยุทธอย.น้อยที่มีผลการปฏิบัติงานโดดเด่นนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนั่นก็คือ ความโดดเด่นด้านการดำเนินกิจกรรมอย.น้อยต่อเนื่อง โดยโรงเรียนเหล่านี้จะมีผลงานโครงการอย.น้อยดีเด่นและสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าจะเปรียบเป็นการวิ่งแข่ง ก็ต้องวิ่งอึดวิ่งทนแถมวิ่งเข้าเส้นชัยอีกต่างหาก และโรงเรียนที่มีผลงานโดดเด่นต่อเนื่องสมควรตามไปดูได้แก่ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมจังหวัดปทุมธานี และโรงเรียนทุ่งโพวิทยาจังหวัดพังงา ส่วนอีกประเภทนั้นคือความโดดเด่นด้านการทำกิจกรรมดีเด่นกับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน อันนี้ตรงตัวเลยครับไม่ต้องแปลซึ่งถ้าจะเปรียบไปก็คล้ายการวิ่งผลัดที่ต้องมีการสร้างเครือข่ายและทีมเวิร์กที่ดีด้วย โดยสองโรงเรียนที่มีความโดดเด่นจนได้เป็นกรณีศึกษาของเราก็คือ โรงเรียนสตูลวิทยาจังหวัดสตูล และโรงเรียนหันคาพิทยาคมจังหวัดชัยนาทนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสุดยอดอย.น้อยเหล่านี้เขาทำงานกันอย่างไรถึงได้โดดเด่นและมีประสิทธิภาพกันขนาดนั้น <laughs> ตามมาสิครับเราจะแอบไปล้วงความลับของพวกเขาด้วยกัน แล้วในที่สุดเราก็มาเยี่ยมชาวอยน้อยโรงเรียนหันคาพิทยาคมกันครับดูเผินๆก็ไม่เห็นโรงเรียนจะแตกต่างกับที่อื่นๆตรงไหน ถ้าอย่างนั้นชาวอยน้อยที่นี่เขามีอะไรดีกันล่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับถ้าอยากจะรู้ว่าโรงเรียนเรามีดีอะไรแอนลองตอบสิว่าโรงเรียนเรามีดีอะไรกันครับแอน
ได้เลยค่ะก๊อฟสำหรับโรงเรียนเรานะคะ มีดีที่อย.น้อยค่ะ
ครับแล้วคุณครูในโรงเรียนยังให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะ เรายังมีโรงเรียนเครือข่าย และยังมีชุมชนที่เข้มแข็ง คอยให้การสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
พูดง่ายๆก็คือจะบอกว่าโรงเรียนนี้ดีทุกอย่างว่างั้นเถอะ แต่น้องๆเขาคงไม่ได้โม้หรอกครับ เพราะเราแอบทราบมาว่าทางโรงเรียนหันคาพิทยาคมนี้ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เยี่ยมวรยุทธ์ในวงการอยน้อยเช่นกัน เพราะมีผลงานอยน้อยมานำเสนอต่อสาธารณชนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่อยน้อยทั่วประเทศเลยล่ะ ส่วนการสร้างเครือข่ายซึ่งชาวอยน้อยหันคาพิทยาคมเขามีความโดดเด่นมากนั้นเขาแบ่งเป็นสองส่วนครับ คือเครือข่ายโรงเรียนและเครือข่ายชุมชน
ครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับส่วนแอนนั้นอยู่ข้างในแล้วครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าเรามาทำอะไรที่โรงเรียนอนุบาลก็ตามผมเข้ามากันเลยครับ
เวลาเราจะดูว่าเรากินอาหารนี้ไปนะคะ แล้วก็ได้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่
เริ่มตั้งแต่การสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนในเขตอำเภอหันคาด้วยกันเอง ซึ่งนอกจากจะจัดกิจกรรมพี่เยี่ยมโรงเรียนน้องเพื่อถ่ายทอดทายาทอสูรเอ๋ยทายาทอยน้อยรุ่นจิ๋วอย่างที่เห็นนี่แล้ว เด็กๆยังร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหันคาจัดกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในเครือข่ายทุกปีทีเดียว นอกจากเครือข่ายโรงเรียนแล้วอยน้อยที่นี่เขายังขยายผลไปยังชุมชนโดยให้ความรู้กับพี่ๆน้าๆอสมจัดประชาสัมพันธ์ความรู้ให้กับประชาชน รวมถึงการตรวจตลาดเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับชุมชนอีกด้วย ส่วนหน่วยย่อยอย่างครอบครัวก็ไม่ได้ละเลยนะครับ เขายังจัดกิจกรรมอยน้อยสู่ครัวเรือนเพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยในการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพให้แก่สมาชิกในครอบครัวอย่างเคร่งครัด งานนี้คุณแม่ยังต้องฟังลูกเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อทั้งโรงเรียนชุมชนและครอบครัวประสานกันแนบแน่นเหนียวหนึบขนาดนี้ก็ไม่มีทางที่ผลิตภัณฑ์ด้อยคุณภาพหรือไม่ปลอดภัยจะเล็ดรอดเข้ามาในอำเภอหันคานี้ได้ โอ้หันคาพิทยาคมนายแน่มาก
ครับสำหรับอย.น้อยของโรงเรียนหันคาวิทยาคมนะครับก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมของท้องถิ่นของเทศบาลตำบลหันคาด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าการสร้างเครือข่ายของอย.น้อยเองเพราะว่าสามารถกระจายไปทุกพื้นที่ในเขตชุมชนของเรานะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดหรือพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยต่างๆสามารถสามารถให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ค้าเกี่ยวกับ สารปนเปื้อนในอาหารนะครับก็แล้วก็มีกิจกรรมอีกหลายอย่างซึ่งเทศบาลดำเนินการทำเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆอย.น้อยของโรงเรียนคาวิทยาคมด้วยดีเสมอมาครับ
พวกเราชาวโรงเรียนหันคาพิทยาคมทุกคน มั่นใจว่าเครือข่ายของเราทั้งโรงเรียนน้องๆและชุมชน มีความเข้มแข็งมากพอ ที่จะออกไปให้ความรู้กับชาวบ้านในอำเภอหันคา และพวกเรามั่นใจว่าเราจะเดินก้าวไปพร้อมๆกับน้องๆและชุมชนของเราเพื่อที่จะให้สุขภาพของชาวหันคา มีสุขภาพที่ดีค่ะ
โรงเรียนหันคาพิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยนาทได้ดำเนินการโครงการส่งเสริม สุขภาพโดยมีกิจกรรมอย.น้อยซึ่งโรงเรียนให้ความสำคัญในเรื่องของด้านสุขภาพดังนั้นโรงเรียนก็เลยมีจัดกิจกรรมอย.น้อยโดยมีผู้นำเราเรียกว่าชมรมอย.น้อยเพื่อที่จะได้ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนเพราะโรงเรียนตระหนักอยู่ว่าสุขภาพอนามัยนั้นจะทำให้นักเรียนของเราได้ศึกษาเล่าเรียนในการพัฒนาเรื่องการศึกษาเนี่ยได้เดินก้าวหน้าดังนั้นกิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนให้การสนับสนุนและได้รับความร่วมมือจากชุมชนได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขและชุมชนทั้งหลายที่จะเข้ามาร่วมมือทำให้นักเรียนของเรามีสุขภาพอนามัย
แน่นอนว่าวันนี้ความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะคุ้มครองความปลอดภัยในการบริโภคของเหล่าอย.น้อยทุกคน ยังคงดำเนินไปด้วยความเข้มแข็งในทุกโรงเรียนและทุกชุมชนทั่วประเทศ ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนากิจกรรมอันเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้ขยายผลไปในวงกว้างของท้องถิ่น เพื่อให้เพื่อนครอบครัวสังคมอันเป็นคนที่เขารักได้รับความปลอดภัยในการบริโภค ซึ่งเปรียบเสมือนรางวัลตอบแทนอันยิ่งใหญ่สำหรับชาวอย.น้อยทุกคน สู้เขาอย.น้อย